สวัสดีค่ะทุกคนก็แอมเองนะคะ แดดแรงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ใครที่แบบว่าเที่ยวพักผ่อนหน้าร้อนนะคะ หรือว่ามีโปรแกรมนะคะ ที่จะต้องตากแดดเยอะๆ บอกก่อนเลยนะคะ ว่าผิวเราเป็นอะไรที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะตัวแอมเองเนี่ยแอมก็จะบำรุงตัวเองด้วยตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ Ceracap คอลลาเจนนะคะแอมบำรุงยังไงก็คือโอเคครีมกันแดดก็ทาค่ะ แล้วก็การดูแลผิวหน้าผิวกายก็คือครีมเนี่ยดูแลด้านภายนอกทั้งหมดเลย แต่ว่าภายในแอมนะคะแอมจะใช้เจ้าตัว Ceracap นะคะ ในการทานบำรุงจากภายใน เพราะว่าตัวนี้จะมีวิตามินนะคะมากถึง สิบ กว่าชนิดนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Ceracap นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของผิวผิวหน้าฝ้ากระจ่างใสนะคะลดรอยดำรอยแดงได้ดีมากๆนะคะ ก็คือเอาง่ายเลยว่าหน้าเราอ่ะก็ใบแน่นอน แล้วก็เรื่องของผิวกายนะคะ มีสารสกัดหลายตัวมากๆนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวแข็งแรงนะคะ ผิวขาวกระจ่างใส ไม่ว่าเราจะออกแดดเยอะแค่ไหนอะค่ะ ผิวก็ยังปังอยู่นะคะ ก็ใครที่อยากหาอาหารเสริมสักตัวหนึ่งที่แบบช่วยดูแลทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะ เปิดใหม่เลย ก็คือ หนึ่ง กระปุกเนี่ยจะมีทั้งหมด สามสิบ เม็ดนะคะ ขายอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะ สองกระปุกเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย บาท แล้วก็ ห้า กระปุกอะค่ะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท